ต่างชาติช็อกวัฒนธรรมไทย ประเทศไทยมีเอกลักษณ์และน่าสนใจสำหรับผู้มาเยือนจากทั่วทุกมุมโลก กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ มาพบกับช่องสะท้อนไทย ช่องที่จะมาเล่ามุมมองของชาวต่างชาติ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกับประเทศไทยในมุมมองต่างๆ ต่างชาติช็อกวัฒนธรรมไทย ประเทศไทยมีเอกลักษณ์และน่าสนใจสำหรับผู้มาเยือนจากทั่วทุกมุมโลก โดยประเทศไทยนะครับ เป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมที่ชาวโลกสนใจอยู่หลากหลายวัฒนธรรม ไม่ว่าจะเป็นวันสงกรานต์ วันลอยกระทง และเทศกาลอื่นๆ ตามภูมิภาคต่างๆ ซึ่งเป็นที่ชื่นชอบสำหรับชาวต่างชาติเป็นจำนวนมาก โดยช่อง YouTube ที่มีชื่อว่า Two Mad Explorer สองคู่รักชาวเยอรมันและไอร์แลนด์ ทั้งคู่ได้เดินทางท่องเที่ยวทั่วโลกหลากหลายประเทศและหลายทวีป ซึ่งในขณะนี้ทั้งคู่กำลังท่องเที่ยวอยู่ในประเทศไทย และเดินทางมาเที่ยวในประเทศไทย ตรงกับช่วงเทศกาลวันลอยกระทงของประเทศไทยพอดี โดยทั้งคู่ได้เล่าประสบการณ์ลอยกระทงของทั้งคู่เอาไว้ว่า วันนี้เราได้สัมผัสกับเทศกาลลอยกระทงเป็นครั้งแรกในกรุงเทพประเทศไทย ลอยกระทงเป็นพิธีกรรม งานเทศกาลและงานเลี้ยงท้องถิ่นที่เก่าแก่และสวยงาม ลอยกระทงเป็นหนึ่งในงานสังสรรค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เป็นช่วงที่ผู้คนพากันลงน้ำเพื่อปล่อยกระทงประดับไฟที่ทำจากอาหารปลาใบตอง ภาพกระทงที่ลอยอยู่ตามแม่น้ำและลำคลองของประเทศไทย เป็นจุดที่น่าสนใจสำหรับผู้มาเยือนจากทั่วทุกมุมโลก โดยงานลอยกระทงของประเทศไทยเองนะครับ เป็นเทศกาลที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยต่อชาวโลกเป็นอย่างมาก ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด งานลอยกระทงมีการจัดขึ้นตรงกับวันที่ 15 ค่ำเดือน 12 ตามปฏิทินจันทรคติของไทยในทุกปี เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์และขอขมาต่อพระแม่คงคา ซึ่งเป็นเทวดาในคติของฮินดู โดยวันลอยกระทงของแต่ละภูมิภาคก็มีความแตกต่างกันออกไป เช่นในเชียงใหม่มีประเพณีเดือนยี่เป็ง คือประเพณีลอยกระทงแบบล้านนา ซึ่งได้รับความนิยมอย่างมากจากชาวต่างชาติ ที่เดินทางมางานลอยกระทงที่เชียงใหม่โดยเฉพาะ โดยในประเด็นนี้นะครับ ได้มีผู้คนจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้ โดยวันนี้เราจะมาฟังความคิดเห็นของคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้นะครับ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันยังไง โดยความคิดเห็นแรกนะครับ กล่าวว่า ดีใจที่ได้เห็นสิ่งนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อฉันได้ร่วมประเพณียี่เป็งลอยกระทงเมื่อ 10 ปีที่แล้ว ตอนที่ฉันอาศัยอยู่ในเชียงใหม่ แต่ปีนี้ทำไม่ได้ เพราะฉันกลับมาที่อเมริกา แต่อยู่ในนิวออร์ลีนส์ซึ่งเป็นเมืองที่รื่นเริงพอๆกับเชียงใหม่ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ในวันลอยกระทง คนไทยส่วนใหญ่จะขอบคุณแม่น้ำที่ทำให้เราได้ใช้น้ำตลอดทั้งปี และหลังจากที่เราอธิษฐานขอสิ่งดีๆ เช่น สุขภาพแข็งแรง โชคดี มีความสุขที่สงบ และเดินทางปลอดภัย นอกจากนี้เรายังอธิษฐานขอให้สิ่งเลวร้ายออกจากชีวิตของเราไป ขอบคุณที่ส่งเสริมเทศกาลอันโด่งดังของประเทศไทย และดีใจที่คุณทั้งสองสวมชุดไทย ฉันหวังว่าจะได้พบกับคุณอีกครั้งในวันสงกรานต์ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันไปเมื่อปีที่แล้ว เป็นช่วงเวลาที่ดี เทศกาลโคมไฟนั้นยอดเยี่ยมมาก คุ้มค่ากับเวลาและเงินที่เสียไป ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เริ่มติดตามคุณทั้งสองตั้งแต่คลิปสงกรานต์เป็นต้นไป ดีใจมากที่เห็นคุณทั้งสองกลับมาที่ประเทศไทยอีกครั้ง และเป็นอีกหนึ่งประเพณีที่ยิ่งใหญ่หลังสงกรานต์นั่นก็คือการลอยกระทง พวกเราชาวไทยหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักท่องเที่ยวต่างชาติทุกท่านที่มาเยือนประเทศไทย จะมีความสุขสนุกสนานและรู้สึกปลอดภัยในทุกพื้นที่ของประเทศไทย ขอบคุณอีกครั้งและขอให้สนุกสนานกับการเดินทางในประเทศไทย ขอให้คุณเดินทางโดยสวัสดิภาพ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า พวกคุณลอยกระทง3อันในคืนเดียว ฉันเชื่อจริงๆว่าคุณทั้งคู่รู้สึกท่วมท้นกับเทศกาลนี้มาก ถ้าปีหน้ายังอยากร่วมเทศกาลงานลอยกระทงอีก แนะนำไปที่สุโขทัยหรือเชียงใหม่ 2 จังหวัดนี้จัดงานลอยกระทงได้ดีมาก ขอบคุณที่เคารพประเพณีของพวกเรา ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันไม่เคยไปเชียงใหม่ แต่เทศกาลโคมไฟที่นั่นดูสวยงามและสนุกสนานมาก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า คุณทั้งคู่ดูดีมากในการใส่ชุดไทยแบบดั้งเดิม หวังว่าฉันจะอยู่ที่นั่นกับครอบครัวเพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลลอยกระทง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ดูดีทั้งในชุดไทย หวังว่าคุณทั้งคู่จะเพลิดเพลินไปกับวัฒนธรรมไทย ขอให้มีช่วงเวลาที่ดีในประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ประเทศไทยมีหลากหลายวัฒนธรรมที่น่าสนใจ ฉันจึงเดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทยไม่ต่ำกว่า 5 ครั้งแล้ว ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เมื่อฉันเห็นคุณฉันแทบจะร้องไห้ เมื่อคุณลอยกระทง ขอบคุณที่คุณทั้งคู่เข้าใจประเพณีของเราอย่างลึกซึ้ง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ชุดไทยน่ารักที่คุณทั้งคู่ใส่ และสุขสันต์กับวันลอยกระทง ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ว้าว กระทงของคุณลอยแรงมาก อาจจะเป็นสัญญาณของอนาคตที่แข็งแกร่ง คงจะดีไม่น้อยถ้าคุณทั้งสองลอยกระทงไปพร้อมกัน เพื่อให้คุณเห็นว่ากระทงของคุณลอยยังไง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า คนไทยใจดีและสละเวลามาสอนผมว่ากระทงคืออะไร ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า วัฒนธรรมไทย ประเพณีไทย มรดกไทย ประเทศไทย ดินแดนแห่งรอยยิ้ม ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ผมรู้สึกประหลาดใจมากกับวัฒนธรรมของประเทศไทย มันแตกต่างจากวัฒนธรรมของผม และมันคือประสบการณ์ที่แตกต่าง ที่ผมได้เห็นวัฒนธรรมที่แตกต่าง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ผมแนะนำให้ไปเที่ยวจันทบุรี ดูเหมือนพวกคุณจะสนใจในอาหารไทย แน่นอนว่าที่นั่นมีอาหารที่เป็นเอกลักษณ์ของภาคตะวันออก มีที่เที่ยว มีรถโดยสารประจำทาง และทะเลที่นั่น อาหารบรรยากาศที่จันทบุรีก็ดีมาก อยากให้คุณไปสำรวจด้วยตัวเอง ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า คนโบราณบอกว่าลอยกระทงเพื่อให้ความทุกข์ ความโศก สิ่งไม่ดีให้ลอยไปกับสายน้ำ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ขอให้ความทุกข์ความโศกทั้งหลายจงหมดไป ขอให้กระแสแห่งความสุขหลั่งไหลเข้าสู่ชีวิตของพวกคุณ และความคิดเห็นสุดท้ายนะครับกล่าวว่า วัฒนธรรมอันงดงามของเมืองไทย สนุกสนานกับกิจกรรมสุดอัศจรรย์ สุขสันต์วันลอยกระทงของคนไทย นี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนที่แอดได้หยิบยกขึ้นมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ โดยความคิดเห็นส่วนใหญ่นะครับ ต่างก็บอกว่า วัฒนธรรมของประเทศไทยเป็นวัฒนธรรมที่สวยงาม และมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง มันสามารถดึงดูดผู้คนจากทั่วโลกให้อยากมาลองสัมผัสกับมันสักครั้งในชีวิต และเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นประการใดก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้สะท้อนไทยขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แอดจะมาสะท้อนความคิดเห็นของชาวต่างชาติในทุกๆด้านให้ฟังใหม่สำหรับวันนี้สะท้อนไทยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ